ไม่ไงป้อมเนี่ยโอ้ยไม่ไงป้อมของคุยหลายเด้อไม่ไงป้อมเด้อ โอ้ยบุญน่ะเขาไปเบิ่งเพิ่นมันเสยผมยางเท่เลยไม่ไงป้อมก็ได้ขอบคุณหลายครับเอ้ยป้อมครับ
พอแล้วเกมไม่บอยอีกเกมสุดท้ายผมก็จะไปอาบน้ำแล้ว
เจ็บ จะไปแล้ววะ
เกมนึง เกมเดียวเกมเดียวขอเกมเดียว
เอา จัดมาพี่สิงโตเหมือนใส่ชุดเมื่อคืนบอกคนละชุดคนละชุดคนละชุดอันนี้กางเกงสีชมพูค่ะวันนี้มางานแต่งค่ะ คนละชุดค่ะไม่ใช่ชุดเดิมค่ะ
ดูกันไหมผมจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วพ่อผมไปแต่งตัวกัน พ่อแพ้แพ้พญายสิงโต
มือขึ้นก็ใส่เงินเนี้ยแต่ว่ามือนี่สอยทอง ได้ทองมานั่นนี่
ฮะ
อ่ะพ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับ
ได้ได้
อยู่ฟัง
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ใส่ ไอ้อยากใส่เดียวก็พ่อข่อยบ่
อายุหันไง โอ้ยกันอยู่ใกล้ๆกันสิไปไซอยู่แต่ว่าผมอยู่ไกลเขาบอกผมอยู่หันไงครับ
อยู่หัดใหญ่อยู่หัดใหญ่
อันอยู่ใกล้ๆแม่นโอ้ย กะจังหวะแล้วครับ
ได้ครับไอ้ไอ้จะตีพ่อข่อยเด้อ
ไปแล้ววะ
บอครับเข้าสู่กันขอเกมหนึ่งน้องเบลจะเอาไหมเนี่ย
อ่ะอีก ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตไป
มาเกมนี้ละก่อนขึ้นคอนเสิร์ต
โอ้ยโอ้โหมีไฟด้วยนี่ทีมงานเปิดไฟแล้วรับรอง
ใช่ครับ
ไฟผมชัดเนี่ย
เข้าไปมันสิเป็นห้องไล่สดเขาได้นี่เดี๋ยวคุยกับพี่โจกว่ามันเป็นศัตรูเขา
อุ้ยรูป
เลือกมุมเลย
รูปสวยรูปสวยรูปถ่ายใครรูปรูปใครเมื่อกี้ นี่นี่รูปใครนี่
สิงโตนำโชคครับฝีมือล้วนๆครับ
โอ้โคตรเท่ลูกผมก็วาดได้เองสันนะ
ไอ้ครับมีคนบอกว่าคือผมคือโชคดีแท้ได้ได้พีเคกับบูโนมา
อีลีน่ะ
แม่นครับ
What you do What you do What you did What you did I'ma leave the door open I'ma leave the door open I'ma leave the door open girl
มึงอยากถือกระ ดอกกูบอก
I'ma leave the door open
มึงอมกระดอกกูแน่
You know people left a corner down in front of time time but then
กระดอกโอเพน
ไม่ได้สมทม
มึงน่ะอมกระดอกกูแน่ อมกระดอกให้กูแน่แม่
แต่เดี๋ยวปิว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 
อ๋อโอเคครับไอ้
เอ้าเมื่อวานเมื่อวานคุณปิวไม่ใช่เหรอ
โมเมนต์ปิวไอ้
นี้นะคะว่า
ทิกตอกเตือนผมว่าอย่าเข่ากับบักหาเสียงหูขี่นั่นอีก
ผู้ใด
บักร้องเพลงมามวนน่ะอย่าเข่ากับมันอีก
เอิญมาเนี่ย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  อะไรเขาเรียก
พี่น้องครับจัดยูนิเวิร์สให้ลูกพี่ผมนะครับให้ลูกพี่ผมหงายหลังตั้มจังบาทนะครับ ผมอยากเห็นพี่สิงโตหงายหลัง
ผมขอ ผมอยากได้พระอาทิตย์แท่นเลยป่ะครับ เดียวก็ได้ครับ ยูนิเวิร์สไงพวก
ไอ้ พอสิเติมเงินไปซื้อยูนิเวิร์สให้เจ้าค่อยอยากเห็นเจ้าหงายเออ
อุ้ยมันได้พระอาทิตย์ดิลีเฮ้ยมันมีพระอาทิตย์ด้วยเหรอ
มีมีครับ
เอ้าพระอาทิตย์ก็มีแล้วว่าเล่นๆนะดิ
มีครับมีฮอดพระจันทร์ผม
โอ้ยใครให้พระอาทิตย์ผมรู้ไหม
ผู้ใดครับ ผู้ใดครับ
กระป๋อมเชฟมาสเตอร์
โอ้ยบักขอมเอ้ยตัดเลยมึงใจไงเถอะ
ปอมนี่ตอนนี้
ไอ้ก็กูไอ้ก็บอกไม่
กระป๋อม กระป๋อม
แต่มึงคุยบอกแข็งบักขอม
กระ
ไอ้ครับ
ปอมเมฆกับเขาให้หมูไอกินแน่ปอม มือใดเฮาส่วน เจ็ดตัวนี้
เอ้าพ่อใหญ่สุเทพสีใสก็อยู่ตรงข่อยด้วยกันเอาพ่อใหญ่ครับสวัสดีครับไอ้
โอ้ไอ
หลายๆเด้อไอ้
พ่อสุเทพครับมาอยู่ฟังผมดีกว่าพ่อพ่ออย่าไปอยู่ฟังมากล้องมันบอกบ่มวนพ่อ
เป็นอะไรครับพ่อสุเทพครับ
พ่อมาอยู่ฝั่งผมดีกว่าพ่อ
ได้ได้พ่อ
พ่อกล้องไว้ไล่บอกบ่มวนพ่ออย่าไปอยู่แต่พ่อ
พ่อใหญ่สุเทพคนหน้าตาดีคนหน้าตารักคนกระดอดทม คนขนุยตุยนะครับไอ้
พ่อมาอยู่มาอยู่ฟังผมพ่ออย่าไปอยู่กระปอมมือใดเฮาไม่กับเขาวกินกันเฮา
เทพน้ำตาลมาแล้ว
เอาบ่ มาบ้านไอ้กล้องบ่เนาะ
เตรียมคอยเตรียมทางไงหลังถ้าเทพน้ำตาลข่อยมานั่นข่อยบ่ต้องห่วง อีนางนี่มันเติมเงินไม่ผัวได้อยู่แล้ว มันเปย์เบิดมันผู้ใดมันมักน่ะมันมักข่อยอีนี่ อ๋อมันไม่ได้มักข่อยมันมักลูกข่อย
พี่โตใช้ยาอะไรปลูกผม
ลูกข่อยมันมักบักกิน
โอ้ยโอ้โหขอขอขอบคุณน้ำน้ำพุพุครับพุแทงพูดโอ้ยโอ้โหแมงกะพรุนแมงกะพรุน
โอ้
แมงกะพรุน ยังในแว่นไหนอีกแล้ว โอ้โหนี่
เออ เออ
อาหารก็มา
เจอค่อย
ปาติโทพวกนี้
เจอค่อยไม่ใช่น้ำตาลเอาข่อยแล้ว
โอ้โหโอ้โอ้ยโอ้ยปาวันปาวันปาวัน
เจอค่อย ว้า
ปาวันผู้ใดนี่ เดี๋ยว ไอ้ปอเช่ โอ้โหปอใหญ่ปอเช่เจ้ากัน พี่ปอเช่ครับ ผม ขอบคุณพี่มากๆแต่ว่า ผมไม่ได้ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่ปอเช่ผมสักคันได้ไหมครับเอาตอบแท็บเจ๊แท็บก็มา เจ๊แท็บก็มาเปย์นะครับเจ๊แท็บนี่ต้องบอกว่าโอ้โหนี่สนับสนุน
ใช่ มึงเจอกูน้ำตาลเพื่อนกูติดตามมึงแล้วเซียวตอนนี้
เราเป็นนักร้อง
มึงก็เป็นเพื่อนกัน
น้องพ่อใหญ่ปล่อยน้อง
ไปจะเป็นนักร้องไหน
เราว่าเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงว่าสัน be the one
ยังคือกูดักปอเช่ถ้ามึงแน่จริงมึงต้องขามมาฟังกู
who change พ่อใหญ่ปอเช่นี่สงสัยอยู่อเมริกามันว่าไอ้เจ้าเอาเจ้าอยู่จังหวัดใดไอ้พ่อใหญ่ปอเช่
มึงเป็นสนับสนุนไอ้หมูโม่มากมอยหัวมอยนะบอก ฮะ เดี๋ยวพี่น้ำตาลขอบคุณหลายๆครับ